สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของโอฮาน่ากลุ่มยูทูบเบอร์สายฮาที่คนไทยรู้จักกันดี และดราม่าครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น เมื่อเดอะมีนหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญ ถูกปลดออกจากช่องแบบฟ้าผ่า มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเขาถึงได้ดังขนาดนี้ แล้วผลจากการปลดเดอะมีนจะเป็นผลอย่างไรบ้าง เรามารับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโอฮาน่ากัน โอฮาน่าแปลว่าครอบครัว ซึ่งมันก็คือตัวตนของแก๊งนี้จริงๆ เพราะพวกเขาคือกลุ่มเพื่อนสนิท 7 คน ซึ่งประกอบด้วยเดอะมีน ซาบอน อาร์ม ปกป้อง ดิว อูด และบิกกี้ โดยจุดเริ่มต้นนั้นเกิดขึ้นเมื่อพงศธรหรือเดอะมีนกับซาบอน ซึ่งเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย จากนั้นก็ชวนเพื่อนๆคนอื่นๆ มารวมกลุ่มทำงานเบื้องหลัง แล้วค่อยๆหันมาทำช่อง YouTube ร่วมกัน จนกลายเป็นช่องที่มีสไตล์เพื่อนซี้สายฮาซึ่งบุคลิกของสมาชิกนั้นก็คือ ทุกคนมี character ที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นดิบ ห้าว ดูแมนภายนอก แต่เวลาอยู่ในคลิป ทุกคนนั้นรวมตัวกันเป็นมิตรภาพอย่างลึกซึ้ง และเป็นเพื่อนกันจริงๆ โดยคอนเทนต์หลักๆของช่องก็จะมีโอฮาน่าบ้าเต็นท์นั่นก็คือการพาไปทริปลุยๆ เที่ยวธรรมชาติ หรือตั้งแคมป์ กลัวอะไรอะ เป็นการทำกับข้าวแบบสนุกๆ ไม่มีสูตรตายตัว เน้นความฮาเป็นหลัก โอฮาน่าแลบ การแกล้งเพื่อนและทำภารกิจต่างๆ หรือแกล้งกันแบบ friendly friendly เกม ทายคำ 10 พฤติกรรม เกมนี้พูดถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่คนมักคิดแต่ไม่พูด โดยให้สมาชิกนั้นร่วมเล่นเกมกันแบบสนุกๆ โดยที่ตอนนี้ช่องโอฮาน่าคลิปนั้นมีผู้ติดตามประมาณ 8 ล้านคน และยอดวิวรวมของช่องอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านวิว ทั้งนี้ช่องนี้มีสโลแกนของช่องที่ว่า ช่องบ้าๆที่ให้มากกว่ารอยยิ้ม เพราะเขาไม่ได้แค่เล่นตลกอย่างเดียว แต่แชร์มุมมิตรภาพ มุมชีวิต เพื่อนสนิทจริงๆ ซึ่งจุดแข็งก็คือความตลกที่เป็นกันเองแบบครอบครัว จนกระทั่งได้เกิดดราม่าครั้งใหญ่เมื่อเดอะมีนสมาชิกนั้นได้ถูกปลด โดยในวันที่ 17 พฤศจิกายน บริษัทโอฮาน่าโปรดักชั่นได้ออกแถลงการว่าเดอะมีนพงศธรเหล่าจันทึกพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้ว โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม และยังมีประเด็นสำคัญจากแถลงการของบริษัทว่าจะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำใดๆของเดอะมีนหลังจากนี้ และเตือนให้ระวังคนที่แอบอ้างชื่อโอฮาน่าเพื่อผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งข้อเท็จจริงนั้นไม่มีการชี้แจงอย่างละเอียดว่าทำไมถึงปลด รวมไปถึงอาจมีผลกระทบทางด้านกฎหมาย ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่บริษัทได้ให้ไว้ และอาจจะแปลความหมายได้อีกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่าความขัดแย้งธรรมดา ซึ่งจากแถลงการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้มีผลกระทบต่อแฟนคลับ และทำให้แฟนๆหลายคนนั้นช็อก เพราะโอฮาน่าถูกมองว่าเป็นครอบครัว การปลดเดอะมีนคือการแตกหักของครอบครัวนั่นเองในมุมของแฟนคลับ เรามาดูประวัติของเดอะมีนกัน เขามีชื่อจริงว่าพงศธร เหลาจันทึก อายุประมาณ 31 ปี เขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งและรับหน้าที่บัญชีให้กับ Ohana Production โดยเขามีแบรนด์เสื้อของตัวเอง ชื่อ The Mean Collection ทางด้านความสัมพันธ์กับสมาชิกคนอื่นๆนั้น เดอะมีนถือเป็นเพื่อนซี้กับซาบอนมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย และถือเป็นแกนกลางของกลุ่มโอฮาน่าที่เริ่มต้นกลุ่มมาร่วมกับเพื่อนอีกหลายคน ซึ่งถ้าเดอะมีนถูกปลดออก อาจมีผลต่อช่องทางรายได้ โฆษณา สปอนเซอร์ รวมไปถึงแบรนด์ของเขาเอง นั่นก็คือ The Mean Collection รวมไปถึงความเชื่อใจจากแฟนคลับ เรื่องราวของโอฮาน่ากับเดอะมีนเป็นมากกว่าดราม่ายูทูบเบอร์แต่มันคือเรื่องของมิตรภาพ ครอบครัว และธุรกิจดิจิทัลที่ซับซ้อน ถ้าให้สรุปความสำเร็จของโอฮาน่านั้น ก็ดูจะยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แต่แรงกระแทกเมื่อเพื่อนคนสำคัญนั้นถูกปลด มันคือบททดสอบความเป็นครอบครัวของพวกเขาเอง แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร สมาชิกที่เหลือจะเดินหน้าต่อแบบเดิมไหม แฟนๆจะยังเชื่อใจเหมือนเดิมหรือเปล่า เหล่าแฟนคลับคงต้องติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า